สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูการปรับทรงคิ้วให้โก่งขึ้นและหางยาวเพิ่มขึ้นค่ะ เพราะลูกค้าอยากได้คิ้วโก่งๆยาวๆ สีเข้มๆแบบสาวแขก และสักขอบตาบนใหญ่ๆยาวๆเช่นกันอีก อันนี้เป็นความต้องการของลูกค้านะคะ ช่างพัดได้แต่ออกแบบตามใจลูกค้าค่ะ ลูกค้าอยากได้แบบไหน ช่างพัดก็จัดให้ เพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ขอเพียงลูกค้าพอใจก็ถือว่าเราทำงานได้สำเร็จค่ะ ลูกค้าเคยสักคิ้วและสักขอบตามาก่อนแล้ว วันนี้ช่างพัดก็เพียงปรับเพิ่มนิดหน่อย เพิ่มความยาวอีกนิด เพิ่มความใหญ่อีกหน่อยตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ จริงๆแล้วลูกค้าต้องการความยาวกว่านี้อีกนะคะ ความยาวนี้โก่งลงมาเกือบถึงหางตาเลยค่ะ พัดมองว่ามันอาจจะดูสวยสำหรับเขา แต่สำหรับเรามองแล้วมันอาจจะดูเป็นอะไรที่เยอะเกินไป ก็เลยแนะนำเขาว่าเอาไว้ประมาณนี้ก่อนดีไหม ถ้าอยากได้ยาวจริงๆเราค่อยมาเพิ่มทีหลังได้ เพราะถ้าเกิดเพิ่มไปแล้วแล้วอยากลบเนี่ยมันจะยาก มันจะแก้ยาก ลูกค้าก็โอเค คล้อยตามเราบ้างก็ยังดีค่ะ การสักคิ้ว สักปาก สักขอบตา ถ้าลูกค้าชอบแบบไหน ชอบสีไหน ชอบทรงไหนก็แจ้งช่างพัดได้นะคะ เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันและงานจะออกมาได้สวย ถ้าสนใจสักคิ้วสวย สักปากชมพู สักขอบตา inner eyeliner หรือลบคิ้วพังล้างคิ้วปริง ทักช่างพัดมานะคะ หรือโทร ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เก้า ช่างพัดเปิดร้านอยู่ที่ตลาดบางจาก สุขุมวิทซอย เก้าสิบห้า อยู่ท้ายตลาดนิดดินนะคะ จากปากซอยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ